สวัสดีชาว CabalM ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการลง dungeon บอลเขียวหรือ dungeon Altar of Siena นั่นเองนะครับ ใครๆหลายคนก็น่าจะรู้จัก dungeon นี้ดีนะครับ เพราะว่า dungeon ตัวเนี้ยเขาจะ drop เศษดอกไม้สีชมพูนะครับ เอาไว้ craft กำไลเซนาหรือกำไลเจาะเกราะที่ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวิธีการลง dungeon เนี้ยแบบฉบับเต็มไม่มีการข้ามบอสใดๆเลยนะครับ หรือก็คือการเก็บบอสทุกตัวที่มีใน dungeon นะครับ จะลงยังไงบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปลงเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาดูหน้าตาของ dungeon ที่เราจะต้องมีในการใช้งานก่อนเข้า dungeon ด้วยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้นี่เอง เซนาเชด b2f นะครับ จะเอาไว้ลง dungeon ของ Altar of Siena นะครับ เลเวลที่ต้องการจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดี พี ที่จะได้จาก dungeon เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด ดี พี นะครับ ส่วนทางเข้า dungeon จะอยู่ที่ map ของ Mutant Forest หรือ map หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง จะอยู่ตรงกลาง map เลยนะ แล้วเราจะหา dungeon ตัวนี้ได้ที่ไหนบ้างนะครับ หนึ่งเลยคือเดินมาที่ Action House ได้เลย ไม่ยากนะครับ เข้ามาดูตรง Agent Shop เลือกมาที่หมวดของ Dungeon Entrance นะครับ Mission Dungeon แล้วก็เลือกเจ้าตัวของ Chest of Sena b2f เราก็ซื้อจากตรงนี้ได้เลยนะครับ มีทุก dungeon ขายอยู่แล้วนะครับ ใน Agent Shop ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปที่ dungeon กันเลยดีกว่านะครับ ใน CabalM เนี่ยวิธีการไป dungeon ก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้อง warp ไปแผนที่แล้วก็เดินเข้าไปที่หน้า dungeon เนาะ แต่เราสามารถกดคลิกที่ dungeon ได้เลยสองครั้ง แล้วก็กดตกลงเขาก็จะพา warp ไปที่หน้า dungeon เลย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าของ dungeon เนาะ จะอยู่ตรงอ่ะกลางแผนที่ของ map หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปลุย dungeon กันเลยดีกว่านะครับ กดเข้ามาเลือกในหมวดของ Altar of Siena b2f แล้วก็ใช้ไอเทมสำหรับเข้า หรือหากใครที่อยากจะใช้ gem เข้าก็ได้นะ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ ช่วงนี้ราคา gem มันค่อนข้างที่จะแพงกว่าราคา M ละ เดี๋ยวเราก็จะใช้ไอเทมสำหรับเข้าไปเลยดีกว่า มีเวลาให้เล่นอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับ กดท้าทายไปเลย ใครมีหยวนเปิดหยวน ใครมีทหารอะไรก็เปิดไปเลยนะครับ เริ่มจากต้น dungeon นะครับ เข้ามาก็กดคุยแท่นตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็วิ่งไปตรง quest ต่อไป พอมาถึง monster ชุดแรกให้เราทำการจัดการ monster ตรงนี้ประมาณส่วนหนึ่งนะครับ มันจะมี key monster อยู่หนึ่งตัวที่จะทำให้เราเข้าไปในประตูถัดไปได้ ตรงนี้ก็ตีไปเลย หากใครจะตีให้หมดก็ได้เหมือนกันนะครับ มาเคลียร์มอนเสร็จแล้วก็วิ่งไปที่ประตูวาร์ปตรงด้านหน้าแล้วก็กดเข้าไป พอมาถึงจุดที่สองนะครับ ตรงนี้หากเป็นบางอาชีพหรือใครที่ยังไม่ได้แรงมากนะครับ ก็จะให้จัดการเจ้าตัว คันบิบอลนะครับ สองตัวจะอยู่ตรงด้านขวาตัวหนึ่งแล้วก็ด้านซ้ายตัวหนึ่งนะครับ ก็ควรระวังตรงนี้คืออย่าตีมันให้ตาย ก่อนตัวหนึ่งนะครับ ต้องตีให้ตายพร้อมๆกัน เพราะว่าหากมันเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย เราจะไม่สามารถเข้าประตูวาร์ปได้นะครับ ก็จะตีตัวหนึ่งให้เหลือไว้นิดนึง แล้วก็มาตีอีกตัวหนึ่งให้ตายนะครับ อ่า พออีกตัวหนึ่งตายแล้วก็กลับมาตีอีกตัวนึงที่เราตีไว้ครั้งแรก ให้ตายไปด้วย แล้วก็รีบวิ่งเข้าประตูวาร์ปไปเลยเนาะ ถ้าเราตีตายไม่ทันพร้อมกันสองตัวนะครับ มอนมันจะเกิดมาใหม่ มันจะทำให้เราเข้าประตูวาร์ปไม่ได้นะ ต่อมาก็มาถึงตรงจุดนี้นะครับ ก็ตีเจ้าตัว Seed of Gate แล้วก็จะมี monster เจ้าตัวมาคูชาออกมาหนึ่งตัว เคลียร์มันให้เรียบร้อย ตัวแรก มันไม่เก่งเท่าไหร่เนาะ มันก็จะเป็น ร่างแรกที่ยัง ก็ถือว่ามันเป็นบอสแหละ แต่ว่ายังไม่ใช่บอสที่ได้กล่องนะครับ เพราะว่าเราตีตรงนี้เสร็จเดี๋ยวมันก็จะหนีไปอีกจุดหนึ่งเนาะ เมื่อเราจัดการมันได้แล้วก็มาคุยกับแท่นด้านซ้ายนะครับ กดทดสอบ อ่ะ คุยไปให้เสร็จ หากมีรูปดาวอยู่ก็ยังกดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ กำแพงตรงนี้ก็จะถูกทำลายแล้วก็วิ่งเข้ามานะครับ ตีไฟเกตให้เสร็จให้เรียบร้อยด้วย พอตีเสร็จแล้วก็จะมาถึงจุดจะมีเสาด้านขวาอยู่สองเสาแล้วก็กำแพงนะครับ คุยกับเสาตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็คุยตรงนี้หนึ่งอันด้วย ก็จะให้เราเคลียร์มอนตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเก็บไอเทมห้าอันนะครับ อย่างละห้าอันเนาะก็จะมีเจ้าตัวเม็ดสีทองอันนี้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็เม็ดสีเขียวหนึ่งอัน ถ้าสมมุติว่าใครเคลียร์มอนทั้งหมดแล้วเนี่ย เม็ดตัวนี้มันยังไม่ครบเราก็สามารถรอกดเสาตรงนี้ได้อีกรอบนึงเนาะ ถ้าใครเคลียร์เร็วเกินไปก็อาจจะต้องรอนิดนึง อ่ะ ตรงนี้ยังคลิกไม่ได้เนาะ ถ้าเป็นเม็ดสีเขียวเข้มเนี่ยจะต้องกดแท่นด้านบนนะครับ ส่วนถ้าใครขาดเม็ดสีทองเนี่ยก็กดแค่แท่นด้านล่างก็พอแล้ว แยกมอนชุดใหม่ออกมา แล้วก็ฆ่าให้เรียบร้อยด้วย เมื่อเราได้ครบห้าอันแล้วก็คุยกับกำแพงตรงกลางนะครับ เสร็จ quest แล้วก็ไปยังจุดต่อไปได้เลย จุดต่อมาเราก็จะเห็นไข่อยู่ตรงนี้หนึ่งลูกนะครับ ก็กดคุย quest ให้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะให้เราไปกำจัดเจ้าตัว ปูลูเทตมาร์ฟแล้วก็มูชิสองตัวนะครับ ก็จะอยู่ในห้องนี้สังเกตชื่อให้ดีๆนะครับ ชื่อมันจะไม่เหมือนตัวอื่น จะเป็นตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวที่มุดดินอยู่หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ก็เคลียร์ให้เรียบร้อยทั้งสองตัว เมื่อเราเคลียร์เจ้าตัวพูลูเทตเสร็จแล้วทั้งสองตัวนะครับ ให้วิ่งกลับมาจุดแรกตรงที่มีไข่อยู่นะครับ รอเจ้าตัวสุดท้ายที่ชื่อมาคูชานะครับ ให้มันเกิดออกมา แล้วก็ให้เราทำการจัดการฆ่ามันให้เรียบร้อยด้วย อาจจะต้องรอสักแป๊บนึงตอนนี้ก็มีมาคูชาเกิดมาแล้ว ก็จะเป็นบอสตัวแรกที่เราตีนั่นแหละที่มันหลบหนีมาตรงนี้นะครับ จัดการฆ่ามันให้เสร็จ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการตีกล่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คุยกับ quest ตัวนี้ที่เป็นไข่เลยนะ แล้วก็เราก็เดินไปที่จุดถัดไปได้เลยเนาะ เมื่อเข้า warp มาถึงจุดถัดไปนะครับ ให้เราสังเกตตรงกำแพงด้านขวาที่มีไฟนะครับ กดคุยกับกำแพง แล้วเขาก็ให้เราล้ม monster ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าตัวมาคุหลายตัวมากเลย ให้เราทำการเคลียร์มาคุตรงนี้ มันจะมีตัว key หนึ่งตัวเมื่อเราฆ่ามันได้แล้วเนี่ย เขาจะเรียกบอสออกมานะครับ ก็ให้เราทำการเคลียร์ให้เรียบร้อยด้วย หากเราเคลียร์ตัว key ถูกตัวเนี่ย ก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า warning นะครับ ก็ให้ระวังก่อนที่บอสจะเกิดออกมาเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นแจ้งเตือนละเรียบร้อย ก็รอบอสเกิดออกมา แล้วก็ฆ่าบอสซะด้วย ตรงนี้เราจะเล่นเป็นแบบฉบับเต็มอย่างที่เราบอกไปครั้งแรกนะครับ เจ้าบอสตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดสองร่างโดยกัน ให้เราทำการเคลียร์ร่างแรกไปก่อนให้เรียบร้อยเนาะ บอสตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่เก่งสักเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็จะมี debuff อยู่ debuff หนึ่ง ซึ่ง debuff ตัวนี้มันก็จะลดพลังโจมตีเราห้าสิบ ไม่ใช่ห้าสิบสี่ห้าร้อยเนาะ แล้วก็ลด Magic Attack อีกห้าร้อยด้วย ก็อาจจะต้อง ตีเบาลงนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าตีไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าใครมีหยวนก็จะไวหน่อย มีหยวนช่วยตี critical ทีละหมื่นสองก็ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ อ่ะ เมื่อเราตีเจ้าตัวแรกตายไปนะครับ ก็ให้เราทำการคุยกับกำแพงด้านหลังตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะมีบอสตัวถัดไปออกมาอีกหนึ่งตัวเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ฆ่ามันให้เสร็จ อ่า บอสตัวที่สองเนี่ยถือว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากมันจะไม่มี debuff เหมือนบอสตัวแรกตัวนี้ก็จะยิงชิวๆสบายๆหน่อยเนาะ แต่ก็จะมี debuff ตอนท้ายนะครับ ก็จะลด defense ห้าร้อยหน่วยตรงนี้ก็ระวังไว้นิดนึงนะ ถ้าหากใครตัวบางเกินไปแล้วไม่ระวังเนี่ย อาจจะตายได้นะครับ เพราะเลือดเขาเหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ ฆ่า Queen Queneti เสร็จแล้วนะครับ ก็คุยกับกำแพงอีกครั้งเพื่อส่ง quest ตรงนี้ แล้วก็เราก็ไปถึง จุดที่กล่องออกนะ ก็จะเห็นได้ว่ากล่องตรงนี้ก็จะเกิดสองกล่อง กล่องสีเขียวกล่องแรกก็จะเป็นของบอสตัวแรกนะครับ ส่วนกล่องสีแดงก็จะเป็นของบอสตัวที่สอง มายังจุดถัดไปเลยนะครับ ก็จะมีการเปิด quest ใหม่สำหรับตรงนี้ก็ หากเราเล่นเป็นแบบการเปิดบอสทุกตัวเนี่ย เสาที่เราควรจะคุยก็จะเป็นเสาด้านซ้ายนี่นะครับ คุยให้เสร็จ แล้วก็ไปยังจุดถัดไปเพื่อที่จะเอา quest ของเขามาส่งที่เดิมเนาะ ตีกำแพงให้เรียบร้อย ต้องบอกว่าวิธีการเดิน quest แบบไม่เปิดบอสทุกตัวกับเปิดบอสทุกตัวเนี่ยก็จะสลับกันนิดหน่อยนะครับ หากเราไม่เปิดบอสเลยจะเราจะต้องคุยกับเสาด้านขวานะครับ แต่อันนี้เราเปิดบอสทุกตัวก็จะเลือก มาทางซ้ายเนาะ quest มันค่อนข้างที่จะบังคับในการทำนิดหนึ่ง รับ quest เสร็จก็จะให้เราเก็บใบไม้จากตัวคานิบอลทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ ก็ตีให้เรียบร้อยแล้วเก็บใบไม้มา แล้วก็เดินกลับไปส่ง quest ด้านหลังนะครับ ตรงเสาที่เรารับ quest ครั้งแรก ไปตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนิดนึงนะครับ เพราะว่าพอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยกำแพงมันก็จะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กลับมาส่ง quest ที่เตาไฟตรงนี้นะครับ คุยให้เสร็จเรียบร้อยประตู ด่านถัดไปก็จะเปิดนะ ต่อไปเราก็ไปยังจุดถัดไปเลยนะครับ พอเรามายังจุดถัดมาเนี่ยก็จะมีแก๊งคานิบาลจำนวนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เคลียร์ให้หมดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะเรียกบอสตัวถัดไปออกมา มันจะมีคานิบาลทั้งหมดสาม wave นะครับ ก็เคลียร์ให้เสร็จด้วย เมื่อเราเคลียร์คานิบาลเสร็จทั้งสาม wave แล้วนะครับ ก็จะมีบอสเกิดออกมา ในฝูงนกตรงนี้จะมีมอนทั้งหมดสองตัวนะครับ ที่จะเป็นตัว key เป็นบอส เขาจะชื่อว่าโดริโกเฮต้านะครับ จะมีเกิดทั้งฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ฝั่งด้านขวา ฝั่งละหนึ่งตัวนะครับ ก็พยายามให้ลากเข้ามาสองตัวให้มันอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็ตีทีเดียวนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเวลาเราฆ่าบอสเนาะ อ่ะมาฆ่า บอสเสร็จแล้วก็จะมีกล่องออกมา แล้วเราก็ไปยังจุดถัดไปได้เลย มายังจุดถัดมานะครับ ให้เราทำการโจมตีไฟเกตต่อไปเพื่อเปิดไปยังห้องถัดไปนะครับ วิ่งลงมาตามทางตามปกติ เจอครอบไฟด้านขวาก็คุยครอบไฟให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการเรียกบอสในห้องถัดไป แล้วก็เข้าวาร์ปมาเพื่อเจอบอสตัวต่อไปเลยนะครับ บอสตัวต่อไปเนี่ย มันก็จะมีรูปแบบการโจมตีที่น่ารำคาญนิดๆหน่อยๆครับสำหรับตัวแรกเนี่ย มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ มี buff อะไรที่เกี่ยวกับการเพิ่ม critical เนี่ย ก็ให้เรากดไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอสำหรับตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวแรกเนี่ย มันจะไม่มี debuff ที่จะลด critical ของเรา แต่เวลาเราเจอบอสตัวที่สองเนี่ยจะน่ารำคาญมากเลย เพราะว่าเขาจะลดทั้ง cri rate แล้วก็ cri damage ของเราจนเกลี้ยงเลย เมื่อฆ่าบอสเสร็จแล้วให้เราทำการคุยกับตรงแท่นตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเรียกตัวที่สองออกมาสำหรับบอสตรงนี้เนาะ อ่ะ บอสตัวที่สองก็ออกมาแล้วก็ให้เราฆ่ามันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้กล่องอีกใบหนึ่ง บอสตัวที่สองเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารำคาญอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ เนื่องจาก บอสเนี่ยมันมี buff ที่ debuff เอาเป็น debuff นะที่ลด crit rate เรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด crit damage เราถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นานถึง สิบ วินาที อาจจะมีบางช่วงบางจังหวะนะครับ ที่เราสามารถกด buff ได้ก็หากใคร debuff มันรีมาแล้วในระหว่างที่บอสยังไม่ได้ debuff เราเนี่ยก็สามารถกด buff เพื่อเพิ่ม damage ในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่มัน debuff เราไม่ได้ก็ก็ยังได้อยู่นะตรงนี้เนี่ย ตีบอสตรงนี้ตายก็คุยกับแท่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อส่ง quest ก็จะได้ ค่าชื่อเสียงเล็กน้อยแล้วก็ตีกล่องให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะเปิดห้องถัดไป มาใกล้ถึงห้องถัดไปแล้วก็สังเกตเหมือนเดิมนะครับ กล่องไฟด้านซ้ายคุยให้เรียบร้อยเพื่อที่จะเปิดประตูถัดมาแล้วก็จะมีบอสอีกหนึ่งตัวให้เราฆ่าตรงนี้ด้วย ฆ่าให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปบอสซีน่าบอสตัวสุดท้ายที่เขาจะมีกล่องที่ drop ดอกสีม่วงหรือเศษกำไลซีน่าที่เราจะเอาไป craft กำไลนั่นเองนะครับ เมื่อฆ่าบอสตายก็ตีกล่องให้เรียบร้อยนะครับ เพราะถ้าหากเราไม่ตีกล่องตรงนี้เราก็จะไปยังห้องบอสสุดท้ายไม่ได้นะ ตรงนี้เราก็มาถึงบอสสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการฆ่าเจ้าซีน่าให้เรียบร้อยเพื่อที่จะ จบ dungeon นี้เนาะ มี buff อะไรก็ใส่ไปให้หมดนะครับ พยายามฆ่ามันให้เร็วที่สุด เพราะว่าถ้าหากเราฆ่าช้าไปเนี่ย เจ้าเซน่าเนี่ยก็จะเรียกลูกน้องเจ้าตัวมาคุ แล้วก็เจ้าตัวนกที่เราเพิ่งฆ่าไปก่อนหน้านี้เนี่ย มารุมโจมตีเราเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็หากใครตัวที่ ไม่ได้ถึกมากหรือบางหน่อย อย่างเช่นคนที่เล่นได้ไม่นานประมาณเดือนกว่าๆยังไม่ได้มีของเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะตายได้นะครับสำหรับตรงนี้ ตอนนี้เราก็ได้ฆ่า บอสใหญ่อย่างเซน่าตายไปแล้วนะครับ แต่ก่อนจะจบ dungeon เนี่ย เราวิ่งกลับมาออกนอกห้องนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาคุยกับรากไม้ตรงนี้เพื่อที่จะเปิดบอสอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นบอสลับอีกตัวหนึ่งสำหรับดันนี้เนาะ และนี่ก็จะเป็นบอสลับตัวสุดท้ายของ dungeon แล้วนะครับ พอเราฆ่าตัวนี้เสร็จก็ให้เรากลับไปตีกล่องของบอสใหญ่เซน่านะครับ แล้วก็ทำการจบ dungeon ได้เลย เมื่อเราฆ่าบอสตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมส่ง quest ตรงรากไม้เหมือนเดิมนะ ก็จะได้ค่าชื่อเสียงอีกนิดหน่อย เราก็จะได้กล่องเป็น Legend Sheet อีกหนึ่งกล่องนะครับ ก็ทำการตีให้เรียบร้อย หรือว่าเกลือนิดหน่อยนะครับ สุดท้ายเราก็มาลุ้นเจ้าตัวกล่อง Legendary Sheet นะครับ ก็จะเป็นกล่องบอส ก็หวังว่าจะมีของอะไรดีๆ drop มาให้เราบ้างนะครับสำหรับการลงรอบนี้ปึ๊บ อ่า ถึงแม้ว่าจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ อย่างน้อยก็ยังคงมีหินอัปเกรดมาให้เราเอาไปขายนะ ซึ่งต้องบอกได้เลยนะครับว่าใน dungeon ของบอลเขียวหรือบอลเซน่าชั้นสองเนี่ย เขาจะมีบอสที่ให้กล่องเราทั้งหมดถึงเก้ากล่องเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นกล่องไม้ทั้งหมดสองกล่อง ส่วนกล่องเขียวทั้งหมดก็จะมีสามกล่องนะครับ ส่วนกล่องสีแดงเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามกล่องเหมือนกัน สุดท้ายก็จะเป็นกล่องบอสนะครับ เป็นกล่องสีส้มและก็เป็นกล่องเดียวนะครับ ที่จะ drop เจ้าตัวเศษกำไรเซน่าในกล่องสุดท้ายนั่นเอง หลังจากที่เราลงไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาดูของที่ drop มาทั้งหมดกันดีกว่านะครับ ก็จะมีชุดที่ไม่ค่อยมีราคาสักเท่าไหร่เลยนะครับ เป็นจำนวนมากเลยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมด แปด ชิ้น เราก็ย่อยชุดตรงนี้ให้หมด นอกจากนี้เองก็ยังได้หินแดงมาด้วยนะครับ แล้วก็หินขาว มีหินขาวบวกทั้งหมด สาม ก้อนนะครับ หินขาวออฟ หนึ่ง ก้อน นอกจากนี้ก็ยังมีเจ้าตัวหู Regeneration บวก ห้า นะครับ อีกหนึ่งอันที่ไม่ได้ drop จากกล่อง อันนี้ drop จาก monster ธรรมดานะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียว เพราะว่าราคาดันบอลเขียวเนี่ย ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านเองนะครับ แต่ของที่เราได้มาเนี่ย ก็จะมีหินบวกขาว สาม ก้อน แล้วก็หินแดง หนึ่ง ก้อนเนี่ย มัน มันคุ้มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาของไอเทมที่ได้จากใน dungeon ดีกว่านะครับ ก็จะมี อ่ะ หินขาว สาม ก้อนนะครับ ก็ได้กำไรแล้ว หนึ่ง เอ็ม หินแดง หนึ่ง ก้อนก็ได้ราคา สองแสน กว่าบาทนะครับ หักภาษีแล้ว หากใครดวงดีได้เจ้าเศษ Eye of Sena Bracelet อันนี้มานะครับ ตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับ อยู่ที่ สี่สิบ เอ็ม นะครับ ในบางจังหวะเนี่ยอาจจะเด้งไปถึง ห้าสิบ เอ็ม เลยทีเดียว หากใครจะขายเป็น gem ก็ขายได้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามสิบ gem ถึง สามสิบห้า gem นะครับ สำหรับเศษกำไร นอกจากของที่กล่าวมานี้ก็ยังมี rune ของ แม็กคีเรตด้วยนะครับ หากใครดวงดีมากๆจะ drop เป็นมอไซค์บลูหรือมอไซค์ อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็จะมีเจาะแดงแล้วก็เจาะขาวใน dungeon นี้ด้วยนะครับ ก็จบไปไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการลง dungeon เซนาบอลเขียวนะครับ การเปิดบอสลับทุกตัวนะครับ ส่วนในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปลง dungeon อะไรอีก หรืออาจจะเป็น dungeon เซนาดันเดิม แต่เราจะไม่เปิดบอสทุกตัวแบบลัดๆ เพื่อที่จะหาดอกม่วงและทำเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้เลเวลไฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน